มีอยู่ในวิวรณ์บทสิบสาม สิบสี่มีหลักฐานถ้วนที่เว้าเล่นบ่เป็นว่ามันสันคิดเห็ดเสียวมาเว้าหากแม่นคำพระเจ้าสอนไว้จริงจาข้าวนั้นทานลงมาทานลงมาเกิดแล้วก็ตายไทยโลกเทวดาบ่โศกใส่น้ำเยซู คนบาปเป็นศัตรูกับน้ำของทานจึงได้เว้าได้ผ่านจัดเป็นพระคุณว่าได้เสาได้สูญทานหอขึ้นฟ้า ทานทานนั่นมาตายไทยโลกแล้วทานว่าได้ไป ไปเผาหรือไปสุมอยู่นี่ สีทัตถกุมารยังได้ไปเผาได้ไปสุมอยู่กระดูกของทานนี้ยังได้ไปแบ่งกันแปดกองแล้วก็ขี้เถ้า ก็ยังได้แบ่งกันแปดกองธาตุหัวอกของเพิ่นนี่บอกว่าตั้งอยู่ธาตุพนมตั้งอยู่ริมแม่น้ำคนไหวบ่เศร้าหากแม่นองค์พระเจ้าตั้งแต่ก่อนปางปฐมมันเป็นเจดีย์สูงหมู่คนถนอมไหวว่าซั่นแล้วก็พระเยซูนี่คือบ่เฮ็ดไว้ เพราะว่าทานมาอยู่ในโลกนี่สี่สิบวันทนทานก็หอขึ้นสู่สวรรค์เลยบ่มีบ่มีว่าสิเหยียบห้อยไว้บ่มีว่าสิเอาขี้เถ้าเฮ็ดไว้แล้วก็บ่มีนี่แต่แต่เพิ่นมาแต่เพิ่นมาเกิดเพิ่นก็ยังบ่ได้หาหมอทำนายทายทัก พระพุทธเจ้ามาเกิดยังมีหาหมอทำนายทายทักพระอัญญาโกณทัญญะวัปปะพัทยมหานามะอัสสชิอัสสชินี่เป็นผู้ทำนายบอกว่าถ้าท่านบ่ได้เป็นพระพุทธเจ้าแม่นท่านสิไปเฮ็ดจังไดก็สร้างพระท่านสิอยู่จังไดก็ตามสิได้เป็นพระพุทธเจ้านี่ล่ะเป็นการที่เฮาเบิ่งในตำนานซะก่อนฉะนั้นพระเยซูผู้นี้ กายเยซึ่งกายสู้ซึ่งวิญญาณในลมพ่อแม่พี่น้องผู้ไปเข้าวัดฟังธรรมจำศีลเพิ่นสิออกมาจากวัดเพิ่นกะกราบไหว้ลงซะก่อนบอกว่ากายเยนะวจานะวเจตัสวะพุทเทปฏิกันหาตุวาซะก่อนเปียงยังว่าเพราะว่ากายเยซึ่งกายสู้ซึ่งวิญญาณในลมวิญญาณออกจากร่างเฮี้ยนห่างกับบ่ปานคนเฮาอภัสราผู้ดีปัญญาก็สร้างสิได้ขายสี่ร้อย ห้าร้อยบ่ได้คันตายแล้ว เออแต่ว่าคันบ่ทันตายนี่โอ้ยมีค่าหลายคืออย่างนี้นี่ล่ะจังว่าวิญญาณออกจากร่างเฮี้ยนห่างกับบ่ปานฉะนั้นเพิ่นมาเกิดตายไทยโลกเทวดาบ่โศกไทยน้ำเยซูนี่คนบาปเป็นศัตรูกับน้ำของท่านจึงได้เว้าเด็ดท่านจัดเป็นพระคุณบ่ได้เศร้าได้สูญท่านหอขึ้นฟ้าเลย คนจึงได้เห็นว่าเป็นสมัยหกต่อจากนี้ก็ตกว่าละสุดท้ายเดี๋ยวนี้โลกโลกของเฮานี่เป็นสุดท้ายแล้วเออมีแต่แค่ที่ แข่งขันกัน มีแต่ลิงคือลิงต่อลิงชิงกันขึ้นไม้บาดสิได้บักโกกหน้าโถซั่นจักเป็นอะไรสิได้ นี่มันเป็นจังซั่นคนเฮานี่มัน สมัยแข่งกันเด่นเออสมัยสมัยแข่งกันสมัยพระเยซูสิมาแล้ว เออพระเยซูกำลังสิมาแล้วท่านสิได้ประกาศบอกดวงวิญญาณถ้าผู้ใดไปวันนั้นน้ำม่านสิตกลงนรกท่านผู้ใดใจหกสิตกอวิจีเพราะว่าใจเป็นผีบ่มีพระเจ้าวิญญาณใดได้เข้ารับน้ำเยซูบ่แม่นว่าหูถูถือเอาคำสอบวิญญาณนั้นประกอบทานรับเอาไปเขาเป็นคนต้องพองใสขึ้นเมื่อเมืองฟ้าองค์พระเมตไตรว่าเขาเป็นคนดีเป็นยังสั่นอีหลีสั่นตัวคุณพ่อให้จะตั้งใจต่อเตรียมพร้อมเร็วๆคันผู้ใดใจกลัวบ่ฟังอ้อยต้อย มันบ่แม่นของคอยการพิพากษาพระคัมภีร์สัญญาเลี้ยวเลี้ยวไม่ซาฟังไปเบิ่งพนาคันเจ้าคิดว่าย่านบ่แม่นความจริงฟังไปเบิ่งซะก่อนแต่ว่าอันนี้เป็นความจริงแล้วพระศรีอริยเมตไตรสีมาเนี่ยโลกของเฮานี่สิปั่นป่วนโลกของเฮานี่สิอนละเวงเพราะเปลี่ยนยังเป็นอนละเวงเพราะเดี๋ยวนี้สงครามก็เกิดขึ้นแล้วก็ปั่นป่วนเมิดทุกแนวในเดียวกัน น้ำท่วมทั้งนั้นแล้งทั้งนี้ยิ่งลักษณ์นี่บ่ได้อยู่ดีๆแล้วเนี่ยหาเนี่ยที่ไปซอยพี่ซอยน้องซอยพ่อซอยแม่ซอยลูกซอยหลานบ่มีวางสิอยู่เออฉะนั้นมือนี้พวกผมจะได้ พากันยกทัพมาเพื่อหยังเพื่ออยากให้ลูกให้หลานให้เหลนให้หลอนใน บ้านโคกน้อยนี่เป็นบ้านพ่อใหญ่ของผม เพียงยังว่าบ้านพ่อใหญ่ติแม่เนียมพ่อใหญ่เหมาเนี่ยสิเป็นพ่อใหญ่ของผมพอเป็นน้อง เป็นน้องแม่ใหญ่ของผมอีก ผมตะกี้ผมมาหีบอ้อยอยู่ในบ้านโคกน้อยเทียมเทียมวัดเนี่ยผมมาหีบอ้อยอยู่ในไร่กล้วยตลอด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 อยู่นี่เป็นเด็กน้อย เออเป็นเด็กน้อยพ่อจะ พ่อสิเข้าโรงเรียนนี่แหละได้มาไล่กล้วยเจ้าเบ็ดเดี๋ยวนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานสุขุสุคนที่เป็นลูกหลานพ่อใหญ่เหมากระซังแม่ใหญ่เนียมกระตามหรือเป็นผู้อื่นกระซังเฮาเป็นพี่น้องกันเด้อพี่น้องเด้อเฮา